ผู้ชมคงจะทราบกันดีนะครับ เหรียญปีนี้ ใครมีเก็บไว้โชคดีครับ นะถ้าเป็นสภาพใหม่นะผู้ชมนะผมขอบอกเลย ราคาสูงมาก แล้วเหรียญนี้ เป็นปีพ.ศ. 2551 ประเทศไทยพ.ศ. 2551 กลางเหรียญก็จะมีรูป วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ที่เขาเรียกกันง่ายๆก็คือวัดพระแก้ว ชนิดราคา1 บาท โอ้โหขอบอกนะผู้ชมนะใครมีเหรียญแบบนี้ สภาพใหม่เลยนะโอ้โห สุดยอด ใครก็ตามที่ เก็บไว้โดยไม่รู้ตัว นะครับเหรียญสำหรับเหรียญปีนี้นะโอ้โห ราคาแพงมาก รับซื้อครับ ราคาสูงหลายพันเท่าเลยนะผู้ชม สภาพสวยอย่างนี้นะผู้ชม ราคาหลักหมื่นขึ้น เราก็มาดูกันเลยว่าแบบไหน จุดสังเกตง่ายๆนะผู้ชม ให้ดูตรงคำว่าพ.ศ. 2551 เลข 5 นะผู้ชมนะ จะ ชิด ฐานทอทหารคือตรงที่ไทยนะ แล้วก็ จุดที่2ก็คือ เลข1ไทยจะชิดติดกับคำว่าบาทนะครับ แล้วก็ จุดที่3ก็คือ ฐานเลข1เลข1เลข1อาราบิกนะครับ จะอยู่แนวตรงกับ ยอดเจดีย์พอดีเลย สำหรับเหรียญทางด้านซ้ายมือก็คือแบบทั่วไป ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะผู้ชม ตรงคำว่าพศ ก็ห่าง เลข1ไทยก็ห่าง แล้วก็เลข1ไทยจะอยู่ ยอดหางเจดีย์อันที่2มั้งผู้ชมตรงแต่สำหรับเหรียญทางด้านขวามือที่ผมวงสีแดงไว้นะผู้ชม จะอยู่ในแนวเดียวกันกับ ยอดเจดีย์อันที่1นะครับ ไล่ไปเลย1 2 3อะไรนะจะมี2 3มั้ง ด้านล่างเล็กๆที่วางอยู่ด้านล่างนะครับผู้ชม ที่ตั้งอยู่วางกันเถอะ ประทานโทษด้วย คำว่า1บาทนะ เลข1เนี่ย ฐานเลข1 1บาทนะครับ1บาทไอ้ที่เป็นเลขอาราบิกนะครับ จะ ตรงกับ เจดีย์ ข้างล่างนะครับเจดีย์แรกข้างล่างนะครับเจดีย์เล็กๆที่ต่ำๆนะครับที่มี3เจดีย์นะครับคือยอดเจดีย์ อันแรกเลยนะ ครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับสภาพสวยงามเลยนะสภาพนี้นะ ผมรับซื้อนะครับ ราคา 20,000 บาทเลยทีเดียว นะครับ ให้ราคาสูง สภาพนี้นะ ให้ 20,000 แต่ก็ต้องดูภาพรวมนะครับ ภาพโดยรวมนะ อาจจะไม่ถึง 20,000 สัก 15,000 ผมให้เลย ภาพรวมต้องดูทั้งสองด้านเลย แต่สำหรับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าไม่มีอะไรเลย แบบปกติทั่วไป ถ้าเหรียญของใครมีที่แปลกด้านหน้านะครับ ให้ราคาพิเศษ นะครับ โดยรวมเลยให้ราคาพิเศษก็คือ 20,000 นะ 20,000 บาท เรื่องที่อยู่นะครับที่อยู่ผมจะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ที่อยู่ที่ว่า ตรวจสอบเหรียญว่าเหรียญของคุณตรงตามที่เรานำเสนอหรือไม่ ถ้าตรงตามที่เรานำเสนอนะครับ สภาพ UNC ใหม่เอี่ยมเลยนะ ไม่มีที่ติเลยนะครับ 20,000 บาท แต่ผ่านการใช้ แบบ ไม่แย่มากจนเกินไป ผมให้เลยนะครับ 6,000 บาท แต่ถ้าสภาพบางก้ำกลึงนะแบบสวยงาม ครึ่งหนึ่งอะไรเนี่ย ผมก็ ให้ราคา 10,000 บาทผมให้เลย วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ก็ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากเรา ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ